นี่ดีกว่าจะให้เธอคุยกับนี่ ฉันจะให้เธอคุยกับนี่
เราคุยพี่ปั้นคุยเป็นเพื่อนหน่อยนะพี่ปั้นคุยเป็นเพื่อนหน่อยนะ
พี่พุทธ พี่พุทธอย่าเพิ่งไปนะพี่พุทธ
ทำไม อายพี่พุทธเหรอไง
เออ
เออ ไม่ได้เจอกันนานแล้วอ่ะพี่เออ
นี่ไงเดี๋ยวเธอฟ้องพี่พุทธเลยเพราะว่าเมื่อกี้ปั้นน่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ปั้นแบบว่า
นินทาพี่พุทธ
เออใช่นินทาพี่พุทธ
อะไร
หยอกหยอก
เออ มาแล้วเธอ
ฮาย
แอลหยอก
มาแล้ว
พี่พุทธ
สวัสดีครับ
เออ
พี่พุทธจัดการเลยพี่ปั้นนินทาพี่พุทธแต่กี้
พี่พุทธสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ยเฮียทำไมหน้าเฮียเป็นงั้นน่ะ
ผมไม่ได้นินทาพี่
พี่พุทธ
พี่พุทธคิดถึง
ครับ
เออเนี่ยเขาพูดถึงคุณทุกคืนเลยนะ
พี่พุทธจำได้จำหนูได้เปล่า
เออ
ที่งานอะไรจำได้ไหม
งานร้องเพลงอะไรสักอย่างป่ะ
ที่ ตรุษจีนไงพี่
อ่า
เงินตรุษจีน
ครับ
เออ ยังไงแล้วเธอ
ดังแล้วน้องแพรว
พี่
จะฟ้องอะไรพี่พุทธเธอจะฟ้องอะไรพี่พุทธ
พี่พุทธมีรูปจะให้ดูก็คือรูปที่ถ่ายคู่กับพี่พุทธอะค่ะ
เออโชว์โชว์
มีรูปที่ถ่ายกับพี่พุทธให้ดูเดี๋ยวหนูเปิดรูปที่ถ่ายกับพี่พุทธให้ดูนะพี่พุทธ
ไหนไหน
แพลวแพล
ตอนนี้เดี๋ยวแพรเปิดให้
ว
จ้า
นี่พี่ปั้นยังอยู่นะเธอรู้เปล่าพี่ปั้นยังอยู่นะ
คะ
นี่คือพูดตรงๆนะตอนนี้เหมือนอารมณ์แบบว่าทำไมอยู่ดีกลายเป็นผมเป็นคนแอบชอบเพื่อนแล้วเพื่อนพาไปเจอคนที่ชอบวะ
เอ้ยเป็นไงเป็นไง
พี่พุทธรอเปล่า
โอ้จำได้แล้ว
หล่อใช่ไหม
เออ
พี่พุทธ
พี่พุทธครับพี่จุ๋ยอ
ครับ
มีเรื่องจะถาม
ยู่ไหนครับ พี่พุทธพี่จุ๋ยอยู่ไหนครับ
พี่จุ๋ยเดินไปไหนแล้วไม่รู้ครับ
เออเออเอาเออเออ
แพลวพี่พุทธเขามีคนของเขาอยู่แล้วเธออย่ามาแทรกแซง
พี่พุทธ พี่พุทธหน้าเหมือนอเล็กธีรเดชเลยอะ
<laughs>
อะไรปั้นอะไรปั้นอะไรปั้น
หน้าเหมือนอเล็กธีรเดชเลย
แม่สวัสดีค่ะ
พี่จุ๋ย
พี่พุทธมีเรื่องจะบอก
เอออะไรอะไรเออ
ว่าคะ
แกล้งพี่อเล็กให้หน่อย
โอ้พี่อเล็กตัวใหญ่มากเลยเดี๋ยวพี่อเล็กเขาทับพี่ทีนึงพี่ก็แบนเลยเด
ทำไม แพลวแพลว
โอ้พี่ตัว
แล้วเธอไปส่องไอจีพี่พุทธบ่อยเปล่า
จ้า โอ้ยบ่อยมากตั้งแต่เด็กเลยพี่
กล้ามเป็นไงกล้ามเป็นไง
ตั้งแต่ตอนม.6
กล้ามเป็นไง
อุ้ยหล่ออุ้ยป้อมแน่นมากค่ะ
พี่พุทธอย่าไปเชื่อนะเมื่อวานเขาก็พูดกับผมแบบเนี้ย
ระหว่าง ไม่แล้ว
เออ
ทำไมอ่ะพี่ป้อม
ระหว่างกล้าม
เข้าไลฟ์มาคนแรกที่พูดถึงนะเป็นตูมตาม
อย่าบูลลี่ฉันฉันชอบมังกรอย่าบูลลี่ฉัน
พอตูมตามเสร็จก็เป็นพี่พุทธ
อย่าบูลลี่ฉันอย่าบูลลี่ฉันนะ
ฉันไม่ได้บูลลี่เธอ
พี่พุทธอยู่ที่เท่าไหร่
เอ๊ะ
พี่พุทธอยู่อันดับที่เท่าไหร่น้องแพรว
อันดับที่สอง
แล้วใครอันดับที่หนึ่ง
ใคร
พี่บอย
เอาแล้วพี่ปั้นน่ะ
เอ้า กูล่ะ
อันดับที่หนึ่ง
เดี๋ยวเรียกใหม่นะ
อันดับที่หนึ่งบอยไหนบอยพีซเมเกอร์
บอยปกรณ์ค่ะ
เออ
เออ
อันดับที่สองพี่ปั้นจันทร์
แล้วไงแล้วไง แล้วไงต่อ
อันดับที่สามพี่พุธ
เอาพี่ปั้นเป็นที่สองนะตอนนี้พี่ปั้นเป็นที่สอง แพลวพี่อยากถามแล้วที่เธอไปส่องไอจีอ่ะพี่พุทธกับพี่ปั้นอ่ะ
จ้า
ใครแบบกล้ามแน่นเหมือนกัน
พี่พุฒกล้ามแน่นในสงครามนักปั้นนะพี่พุฒกล้ามแน่นมากแพลดูมาแล้ว
อุ้ย
อ๋อ
แล้วพี่ปั้นน่ะพี่ปั้นน่ะ
พี่ปั้นก็ แน่นมาก
แล้วใครแน่นกว่า
อ๋อมีสะดุด
อะไรแน่น
ใครแน่นกว่า
พี่ปั้นจั่นปรมะพี่ปั้นจั่นคุณเรื่อง
นี่
และเฮียบอยอ่ะเฮียบอยแน่นเปล่าน้องแพรว
เริ่มน่ากลัวขึ้นทุกวันทุกวันแล้วแถวแล้ว
แน่นมาก พี่บอยได้ดูบาปยุติธรรมเปล่า
อ้าวเธอดูเปล่าเธอดูเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ดู เลิฟสนุกมาก
เธอบอกว่าเธอรักพี่พุฒมากเธอเจอเขาเธอไม่เห็นกล้าพูดอะไรกับเขาเลย
เออเออใช่
ไหนบอกเขาสิว่ารักเขามากแค่ไหน
เธอพูดถึงพี่พุฒทุกวัน
รักรักมากที่สุดเลยพี่พุฒ
โอ้ขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะเข้ามา
ถ้า
ดูเรื่อยๆนะ
พี่พุฒมาเจอกันได้ไหมอ่ะคิดถึง
เออพี่พุฒเขาจะต้องไปแล้วเขาจะต้องไปอยู่กับเมียเขาเธอ
อ่า ครับ
อืม
เธอ
เมีย
บายพี่พุฒแคปรูปหน่อย
แคปรูปหน่อยแคปรูปหน่อย
อะไรโอเค
แคปรูปหน่อยจ้า โอเค
แพลวเธออยากจะฝาก
ขอบคุณครับ
อะไรถึงพี่พุฒไหมฝากหน่อยฝากหน่อย
จ้า พี่พุฒคะ
ขา
ฝากผลงานละครพี่ปั้นจันให้นะคะ ฝากติดตามละครพี่ปั้นจันด้วยค่ะละคร ซ่อนกลิ่นฝากเลยนะคะ
เออ
มีน้ำใจเนาะเราอ่ะ
โอเค
โอเคโอเค
โอเคโอเค
พี่ปั้น
พี่พุฒขอบคุณนะพี่พุฒ
พี่ปั้นบอกรักพี่พุฒหน่อยเร็ว
ขอบคุณครับพี่บอยขอบคุณครับ
พี่พุทธ
พี่พุฒไว้เจอกัน
พี่ป้านน้องแพรวบ๊าย
รักพี่พุทธนะครับ
นะ
บาย
พี่พุฒสวัสดี
สวัสดีครับ
บายพี่พุฒ
บ๊ายบายค่ะ
บายค่ะ
เดี๋ยวกดให้พี่
เอ้ย
น้องแพรวได้คุยกับดีเจพุฒสมใจ ท่าทางจะเป็นปลื้มมากๆ คุยกับพี่พุฒจนลืม ว่ามีพี่ปั้นจั่นอยู่ตรงนี้ด้วย น้อยใจแทนพี่ปั้นจั่นนะเนี่ย กลายเป็นอากาศธาตุซะงั้น